ได้เลยนี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ 900 คำสำหรับช่อง Motor Mania เกี่ยวกับรถบรรทุกทหาร D11A ปี 2025 รถบรรทุกทหารรุ่นใหม่ล่าสุดจากปี 2025 ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากสายทหารและคนรักรถสายโหดทั่วโลก คือ D11A รถบรรทุกทางทหารที่ผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำยุคและความสามารถรอบด้านในการรบในทุกสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศ D11A ไม่ใช่เพียงแค่รถบรรทุกธรรมดาแต่มันคือเครื่องจักรสงครามเคลื่อนที่ที่ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงการใช้งานในสนามรบอย่างแท้จริง ตัวถังของ D11A ใช้โครงสร้างเหล็กเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่เบาเป็นพิเศษทำให้สามารถทนต่อแรงระเบิดแรงกระแทกและการโจมตีจากอาวุธเบาได้เป็นอย่างดี โดยยังคงรักษาความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ ขุมพลังของ D11A ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 11.0 ลิตรกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 520 แรงม้าแรงบิดมากกว่า 2,000 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับลากจูงรถพ่วง หรือบรรทุกอุปกรณ์หนักๆได้อย่างสบายตัวระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดพร้อมโหมดเกียร์ต่ำสำหรับการปีนเขา หรือขับในภูมิประเทศที่ลำบาก ระบบขับเคลื่อนของ D11A เป็นแบบ 8x8 ซึ่งหมายความว่าทุกล้อสามารถขับเคลื่อนได้หมด ช่วยให้รถสามารถลุยน้ำลุยโคลนหรือไต่ทางชันได้อย่างมั่นใจโดยสามารถวิ่งผ่านแอ่งน้ำลึกถึง 1.5 เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมใดๆ นอกจากนี้ช่วงล่างของ D11A ยังออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกหนักๆได้อย่างดีเยี่ยมด้วยระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง 8 ล้อพร้อมโช้คอัพแบบไฮดรอลิกที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นพื้นทรายพื้นหินหรือถนนลูกรัง D11A ก็สามารถวิ่งผ่านได้อย่างนุ่มนวล ภายในห้องโดยสารของ D11A แม้จะเน้นความดิบและแข็งแรงแต่ก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้โดยสาร เบาะที่นั่งหุ้มวัสดุทนไฟและมีเข็มขัดนิรภัยแบบพิเศษสำหรับการใช้งานในภารกิจพิเศษ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบ พร้อมระบบนำทาง GPS ที่สามารถทำงานร่วมกับดาวเทียมทหารได้โดยตรง มีระบบสื่อสารภายในรถแบบเข้ารหัสความปลอดภัยสูง นอกจากนี้ D11A ยังมาพร้อมระบบควบคุมระยะไกลผ่านสัญญาณดาวเทียม ที่สามารถสั่งการให้รถเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งได้ แม้ไม่มีคนขับอยู่ภายในรถเทคโนโลยีนี้ออกแบบมาเพื่อใช้ในสถานการณ์ที่เสี่ยงสูง เช่นการเข้าเคลียร์พื้นที่กับระเบิด หรือภารกิจขนส่งยุทโธปกรณ์ในเขตอันตราย อีกหนึ่งจุดเด่นของ D11A คือโมดูลติดตั้งแบบอเนกประสงค์ที่สามารถเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นโมดูลสำหรับลำเลียงทหาร โมดูลขนส่งยุทโธปกรณ์โมดูลเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ หรือแม้แต่ดัดแปลงเป็นรถพยาบาลสนามก็สามารถทำได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ล้อของ D11A ใช้ยางพิเศษแบบกันกระสุนพร้อมระบบเติมลมอัตโนมัติที่สามารถควบคุมได้จากในห้องโดยสาร หากยางโดนยิงทะลุระบบสามารถรักษาความดันลมให้วิ่งต่อได้อีกหลายกิโลเมตรจนกว่าจะถึงจุดปลอดภัย สำหรับด้านความปลอดภัย D11A มาพร้อมระบบกล้องรอบคันแบบอินฟราเรดและกล้องกลางคืน สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตหรือยานพาหนะในระยะไกลแม้ในสภาพแสงน้อยหรือกลางคืนเต็มรูปแบบ อีกทั้งยังมีระบบเรดาร์ขนาดเล็กติดตั้งอยู่รอบตัวรถ ช่วยให้สามารถตรวจจับภัยคุกคามจากอากาศหรือพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ แม้จะดูดุดันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทางทหาร แต่ D11A ยังสามารถประยุกต์ใช้ในภารกิจพลเรือน เช่นภารกิจกู้ภัยในพื้นที่ภัยพิบัติ การขนส่งสิ่งของไปยังพื้นที่ทุรกันดาร หรือแม้แต่ใช้ในการก่อสร้างโครงการใหญ่ที่ต้องเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลที่รถทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้ ในด้านการบำรุงรักษา D11A ถูกออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่าย แม้ในสนามรบหรือพื้นที่ห่างไกล โดยใช้ชุดเครื่องมือมาตรฐานทั่วๆไปชิ้นส่วนสำคัญสามารถเปลี่ยนได้ภายในเวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง เพื่อให้ภารกิจดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ในปี 2025 นี้หลายประเทศเริ่มนำ D11A เข้าประจำการในกองทัพโดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดน การขนส่งยุทโธปกรณ์ระยะไกลและการสนับสนุนภารกิจผสมร่วมกับทหารราบหรือกองกำลังพิเศษ เป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพในยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สรุปแล้ว D11A คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีระดับสูงกับความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกของรถทหารยุคใหม่ มันคือพาหนะที่จะเข้ามาปฏิวัติรูปแบบการขนส่งทางทหารในยุคดิจิทัล และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขององค์การพัฒนายานยนต์เพื่อความมั่นคงที่ไม่หยุดนิ่ง หากต้องการเวอร์ชั่นมีเสียงบรรยาย หรือให้แทรกเนื้อหาเฉพาะสำหรับ YouTube เช่น การเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าหรือเจาะลึกคุณสมบัติเฉพาะบางด้าน บอกได้เลยครับ